นางเงือกจะต้องออกจากอาณาจักรใต้น้ำของเธอเพื่อไปช่วยคลินิกรักษาสัตว์ ได้เวลากำจัดหางของเธอแล้ว ทำชิ้นส่วนสำหรับเสื้อจากผ้าฝ้าย เราต้องเย็บมันเข้าด้วยกัน ลองชุดเรียบร้อยแล้ว เพิ่มกระดุมคริสตัลและลงมือทำกางเกงได้เลย ผ้าสีฟ้าอ่อนเหมาะสำหรับทำชุดแพทย์มาก ซ้ายข้างหนึ่ง ขวาข้างหนึ่ง กางเกงก็เสร็จแล้ว แอเรียลดูดีมากในชุดนี้ ฉันเข้าใกล้ความฝันอีกก้าวแล้วล่ะ เราต้องการหมวก ทำฐานกระดาษโฟม คลุมด้วยผ้าและตกแต่งด้วยผ้าแปะที่มีกากบาทสีแดง ทีนี้แอเรียลก็แต่งตัวพร้อมไปทำงานแล้ว เราต้องการรองเท้า ใช้ชิ้นส่วนที่เหมาะสม ทำช่องเปิดด้วยสว่าน ทำนู่นและนี่อีกนิดหน่อย และรองเท้าครอกก็พร้อมใช้งาน แอเรียลไปคลินิกรักษาสัตว์เพื่อพบคนไข้รายแรกของเธอ ในคลินิกมีอะไรให้ทำมากมาย คุณต้องดูแลลูกสุนัขแรกเกิดและให้อาหารสัตว์ทั้งหมด จะต้องไม่มีตัวไหนหิว และสัตว์เลี้ยงที่ต้องการความรักจะได้รับมันร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันเล่นกับเธอได้ตลอดทั้งวันเลย สิ่งมีชีวิตที่ทำจากดินเบากำลังจะฟื้นคืนชีพขึ้นมา เป็นใครงั้นเหรอ เดี๋ยวเธอก็รู้เอง เราสามารถใช้ลวดทำโครงได้ ทำลูกบอลสองสามลูก อันหนึ่งกลายเป็นหัวแมวแล้ว คุณจำหูพวกนี้ได้ไหม ส่วนอีกด้านมีหน้าหมา หูยาวๆ จมูกโตๆ หมาแมวนี่นา
Wow.
แต่ละเครื่องมีอุ้งเท้าคู่หนึ่ง และแน่นอนว่ามันอยากจะไปวิ่งเล่นแล้ว แต่ก่อนจะไปต้องทาสีขนพวกมันก่อน ทาสีขนหมาแมวด้วยสีที่เป็นเอกลักษณ์ จมูกของมันสีต่างกัน ของสุนัขมีสีม่วง และของแมวเป็นสีน้ำตาล วาดดวงตา เจ้าหมาแมวจะได้มองไปรอบๆ ยิ้มหน่อยเถอะ เพิ่มรูม่านตา แมวหรือหมา หมาหรือแมว พวกเราเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ยังไม่เสร็จนะ ต้องมีจุดบนขนด้วย และฟัน เราใช้พวกมันเคี้ยวขยะ หมาและสุนัขต่างก็อาศัยอยู่ในร่างเดียวกัน เป็นเรื่องยากที่จะหาทางประนีประนอมเมื่อคุณต่างกันมากขนาดนี้ ตอนเย็นปกติในบ้านของหมาแมว มักลงเอยด้วยการดูรายการทีวี พอดูรายการทำอาหารพวกนี้ฉันก็เริ่มหิวแล้วสิ ฉันว่าจะลงไปทานของว่างหน่อย มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในตู้เย็นบ้าง คนแรกที่ไปถึงได้อาหาร แต่หมาแมวไม่เจออะไรให้กินเลย เราไม่น่ากินหมดทุกอย่างไปเมื่อวานเลยนะ มีแต่ของเหลือ พวกเขาไม่มีทางเลือก พวกเขาเดินไปที่เมืองด้วยอุ้งเท้าทั้งสี่เพื่อหาอะไรกิน ไปซื้ออาหารดีไหมนะ เราจองโต๊ะได้นะ นี่นี่ โอ๊ะแมวนี่นา อีกเดี๋ยวฉันจะกลับมานะ สัญชาตญาณพาสุนัขไปที่ถังขยะ เดี๋ยวก่อนหมา เดี๋ยวก่อน ฉันนึกว่าเราตกลงกันแล้วนะ ขยะอร่อยจัง อืม โอ้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีหลังกินอาหารเน่าๆเข้าไป ปวดท้องหมดเลย เราต้องไปโรงพยาบาลแล้วเจ้าหมา เช็ดคำที่เขียนไว้บนภาชนะ เครื่องอัลตราซาวด์ต้องใช้เคสที่ไม่ปล่อยให้แสงเข้ามา มาระบายสีกันเถอะ ช่างเทคนิคกำลังทำงานบนแผงควบคุมอยู่ แต่ละปุ่มควรอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เครื่องใช้งานได้อย่างไม่มีที่ติ ระบายตลับอายแชโดว์เปล่าเป็นสีขาว หน้าจอจะแสดงภาพจากเครื่อง เติมกรอบนุ่มๆลงไป จอภาพอยู่ภายในกรอบที่ยืดหยุ่นได้ หูฟังเก่าๆช่วยในการวินิจฉัยได้ ต่อสายไฟ เย้ มาทันเวลาพอดี แอเรียลยังอยู่นี่ แอเรียลช่วยพวกเราหน่อย เหมือนกับว่าฉันมีก้อนหินอยู่ในท้องเลย เป็นความผิดของเจ้าหมาแท้ๆ ไหนขอดูหน่อย นอนบนโต๊ะให้หน่อยจ้ะ เอาล่ะมาดูกัน โอ้ฉันได้ยินเสียงแปลกๆ ต้องตรวจดูแล้ว มาทำอัลตราซาวด์กันเถอะ อืม รู้แล้ว น้องหมา ต่อไปเลือกอาหารที่กินให้ดีกว่านี้หน่อยนะ ขั้นตอนผ่าออกใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที พันผ้าพันแผลโง่ๆ ฉันต้องใส่มันเดี๋ยวนี้เลย แต่อย่างน้อยก็ไม่มีกระดูกมากวนใจอีกแล้ว แอเรียลเธอช่วยชีวิตฉันไว้เลย <laughs> หายไวๆนะ ปั้นตัวนกฮูกจากดินเหนียวจำลอง ปีกกว้าง และขาเล็กๆสองขา ใส่ตาลูกปัด สร้างพื้นผิวที่เหมือนขนนก ระบายสีน่ารักมาก เป็นนกที่สวยจริงๆเลย เติมขนนกไปอีก นกฮูกฉลาดมาก และนกฮูกของเราก็ไม่ต่างกัน จิงเจ้อกำลังเดินผ่านสวนสาธารณะเมื่อเธอได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงนกฮูกร้องให้คนช่วย โอ้เสียงเจ้านี่เอง มานี่สิ ฉันจะพาเธอไปหาหมอและทุกอย่างจะเรียบร้อย ในห้องพัก แพทย์ที่ปรึกษารู้สึกภูมิใจในสิ่งที่จิงเจ้อทำ ขอบคุณที่ดูแลเจ้านกนะ คุณช่วยเธอได้ไหมคะ ได้อยู่แล้ว สัตวแพทย์ตรวจเจ้านกฮูก ชีพจรปกติดี เธอแค่กลัวนิดหน่อยน่ะ เห็นได้ชัดว่าปีกของเธอเคลื่อนเล็กน้อย ขอผ้าพันแผลหน่อย วัสดุถูกนำมาทันที และแอเรียลก็รักษาปีกเสร็จ เธอต้องอยู่ในคลินิกของเราไปสักพักจนกว่าจะแข็งแรงนะ เราสามารถใช้กล่องทิกแท็กนี้ทำเครื่องชั่งได้ ปิดฝาด้านบน เครื่องชั่งพวกนี้จะดูดีขึ้นถ้าทาเป็นสีชมพู แต่ส่วนของฝา มีที่นั่งที่สะดวกในการวัดสัตว์ต่างๆ สัตว์เลี้ยงขนาดเล็กต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นเรื่องของสุขภาพ คุณต้องชั่งเจ้าก้อนขนเล็กๆเหล่านี้ และจดน้ำหนักพวกมันลงไป เมื่อบันทึกน้ำหนักแล้ว เจ้าสัตว์ก็สามารถเล่นในหอคอยได้ พวกมันจะหายเครียดเป็นปลิดทิ้ง คลุมวงกลมพลาสติกด้วยผ้านิ่มฟู พันเชือกรอบๆ ชิ้นส่วนของหลอดดูด ผู้ดูน่ารักมากเลย ใช้อันหนึ่งเป็นจี้ ลูกบอลสีสดใสพวกนี้ ดึงดูดความสนใจจากเจ้าแมวล่ะ คุณหมอก็มีขีดจำกัดเหมือนกันนะ เจ้าหมา เจ้าแมว มีกี่ตัวกันนะ แมวได้ยินเสียงเห่า มันจึงขู่ฟ่อและเริ่มวิ่งไปรอบๆห้องพัก อย่าตกใจไป เราจะช่วยนะ และแพทย์ที่ปรึกษาก็เอาเสาฝนเล็บแมวมาให้ เจ้าแมวเริ่มสนใจและเริ่มเล่นกับมันทันที มาทำกระเป๋าเดินทางกันเถอะ แต่กล่องไม้ขัดฟันแบบนี้ มีดินเหนียวเบาอยู่ด้านใน ทาสีขาว และเส้นไหมก็แข็งแรงพอที่จะเก็บยาได้ วาดกากบาทสีแดงด้านบน มีอะไรในกล่องเครื่องมือแพทย์งั้นเหรอ เครื่องตรวจฟังเสียงและยาเม็ดสำคัญสำคัญไงล่ะ แอเรียลช่วยสัตว์ทุกตัวที่ต้องการความช่วยเหลือ ไม่ใช่แค่สัตว์ที่อยู่ในคลินิกของเธอเท่านั้น มีสิ่งชีวิตมากมายในทะเลที่ต้องการความช่วยเหลือจากเธอ เสียงร้องของโลมาดึงดูดความสนใจของเธอ เจ้าหนูน้อยต้องการความช่วยเหลือ มีบางอย่างติดอยู่ในปากของเขา มาดูใกล้ๆกัน โอ้ ฉันจะช่วยเอง ลองเอามันออกดู ทำได้แล้ว เย้ ตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้ว แอเรียลใช้ครีมจากกระเป๋าของเธอ เพื่อช่วยให้ปลาโลมาหายเร็วขึ้น ยอดไปเลย กามีทุกอย่างที่ต้องการอยู่แค่เอื้อมนี่น่ะ ทำหน้าสี่เหลี่ยมจำนวนมากจากกระดาษแข็งหนาๆ ผู้ป่วยแต่ละคนจะมีบันทึกของตัวเอง เจาะรูสำหรับเข้าเล่ม ใส่หน้าลงในหน้าปก และรวมพวกมันเข้าด้วยกันด้วยแหวนห่วง ทากาวบนปกสีสดใส และเพิ่มรูปถ่ายของผู้ป่วยทั้งหมด มาดูบันทึกของวันนี้กันดีกว่า เจ้าเหมียวเริ่มดีขึ้นแล้ว และสุนัขตัวนี้ก็ต้องตรวจสุขภาพอีกครั้ง สัตวแพทย์หยิบบันทึกประจำวันของเธอมาและเดินไปรอบๆ วาดโครงร่างกระเป๋าสัตว์โดยมีผนังสองชั้นทำจากกระดาษแข็ง คลุมทับกรอบด้วยกระดาษโฟม ปิดจุดยึดใต้แถบแวววาว เติมกรอบไปอีกหน่อยพร้อมตาข่าย ก็กลายเป็นประตูแสนสะดวกแล้ว ตกแต่งด้วยลูกปัด เพิ่มที่จับและวาดภาพพิมพ์อุ้งเท้า จิงเจอร์พาแมวออกไปข้างนอกเป็นครั้งแรก ได้เวลาสำรวจโลกรอบตัวแล้ว แต่เจ้าเหมียวกลัวที่จะออกไปข้างนอก อย่ากลัวไปจ้ะ เธอจะต้องรักมันแน่ เมื่อแมวออกมาข้างนอก ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าไม่มีอะไรต้องกลัว เขาวิ่งเล่นกับเจ้าของ เธอเป็นเจ้าเหมียวที่กล้าหาญที่สุดในโลกเลย ช่วยเหลือสัตว์ที่ต้องการความช่วยเหลือเสมอ พวกมันไม่สามารถดูแลตัวเองได้เสมอไป กดไลค์และกดติดตามลาลิลูด้วยนะ